เพราะเมื่อไหร่ที่เราไม่รักหรือมีคลื่นที่ไม่ดีออกไป ก็เมื่อนั้นเราก็ทำร้ายตัวเอง
ทำร้ายตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
ไปด่าเขาเนี่ยคือทำร้ายตัวเองนะ
อ๋อ
ยิ่งด่าคนที่เขาไม่รับอะไรเลยนะยิ่งเข้าหนักด้วย
ครับ
<laughs> เอ้าคลื่นมันไปแล้วมันคลื่นมันกลับมา
ครับ
คลื่น เสียงเนี่ยมันก็เป็นคลื่นคลื่นไป คลื่นที่รับเขาไม่รับ
ครับ
เพราะเขาไม่รู้ตอนนี้กำลัง หงุดหงิดกำลังอยู่กับ งานอยู่กำลังโหหัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวอยู่เนี่ย
อืมครับ
<laughs> มันก็กลับมาที่เขา
<laughs>
<laughs> อันตรายฮะ
ครับ
เอาตลอดอันตรายอย่างยิ่งนะ
เพราะอย่างยุคนี้ มันไวเพราะว่ามันเป็นยุคที่วัตถุเจริญที่หลวงตาบอก การต่อว่าการ วจีกรรมหรืออะไรมันเรารู้จริงบ้างไม่รู้จริงบ้างเราก็ต่อกรรมเข้าไปแล้วครับ
รู้หรือเปล่าว่ากรรมที่มนุษย์ทำในประเทศไทยตอนนี้ ระวังธรรมชาติ ภัยธรรมชาติ
ครับ
นะระวังดีๆฮะ ตรงไหนทำกรรมกัน บ่อยๆนั้นตรงนั้นจะเกิดเยอะด้วย
อืม
ไม่น้ำท่วมก็แผ่นดินไหว
ครับ
นั่นแผ่นดินไหวก็ร้อน
<laughs>
<laughs> ตรงนี้ร้อนตรงนี้ไม่ร้อน ใช่ไหมจังหวัดเดียวกันนะเห็นไหม
อืม ครับ
บางที่ก็ท่วมบางที่ก็ไม่เห็นเป็นไร
อ๋อ ที่บ้านนะครับหลวงตาเขาบอกว่าเขาเปิดบทสวดมนต์ทุกเช้าแล้วก็สวดมนต์ตามหลวงตาทุกวัน ทีนี้แต่ทำไมเหมือนข้างบ้านนะครับถึงเอาเราไปพูดว่าบ้านเราสวดมนต์ทำของใส่เขาเนี่ย
อ้าวก็เขาไม่รู้อ่ะตู้ ถ้าเขารู้เขาจะไปพูดเลย
ครับ
ก็ไปบอกให้เขาดิ search ไปดิหลวงตาม้าเนี่ย ขึ้นเป็นพืชเลย ให้เขาฟังเลยเขาก็จะรู้
ครับ
<laughs> มันจะไปบอกอะไรเขา
ครับ อ๋อ
บอกหัดดูมั่ง ไปดูเรื่องอะไรก็ไม่รู้นนไปดู TikTok มั่งโน่นนี่นั่นอะไรวะ
ครับ
อะไรเรื่องในราว
อืม ตอนนี้มองภาพหลวงปู่หลวงปู่ก็ยิ้มให้อยากทานอะไรก็ได้ทานนึกอะไรก็ได้ถามอะไรหลวงปู่ก็ตอบ ก็เลยอยากถามหลวงตาว่าตอนนี้ถ้าอยากจะยกระดับการฝึกต่อไปเนี่ยควรจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับ
โอ้ไม่ต้องเพิ่มหรอกถามท่านนะ หนูเนี่ยจะสร้างบารมีแบบมันจะเกิดหรือไม่เกิดชาตินี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ ถ้าจะไม่เกิดจะทำยังไงถ้าจะเกิดจะสร้างบุญยังไง เนี่ยระดับต่อไป
อืม
ท่านก็จะบอกว่าถ้าเองทำเงี้ยเงี้ยมันก็จะเร็ว ถ้าเองขี้เกียจเองก็จะช้าประมาณ
ครับ
อันนั้นมันเป็นการพิสูจน์ว่าเรา โทรจิตคือคุยกับท่านได้ไง พอคุยกับท่านได้ไม่ใช่มัวแต่คุยอยู่นั่นน่ะหลวงปู่ไหนว่าจะมาไม่เห็นมาเลยเนี่ย มันไม่ต้องแล้ว
ครับ
มันเลยแล้ว ถามว่าเนี่ยตายแล้วจะไปไหนเนี่ยชาตินี้หนูจะป่วยไหม เพราะเหตุใดถ้าป่วยเนี่ยจะทำยังไงเนี่ย
ครับ
โน่นแล้ว
โอ้
จะเกิดหรือไม่เกิดนะ
ครับ
จะทิ้งผัวดีไหมอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ไปบวชดีไหมอะไรประมาณเนี้ย เอาก็เอาประโยชน์เนี่ยทุก
เอาประโยชน์ อืม
ไอ้งั้นมันผลพลอยได้หรอก
ครับ
เล็กน้อยมันมีหลายคนหลวงตาแนะนำไม่ต้องไปอะไรหรอก สวดมนต์นี่แหละ บางคนโอ้โหแก่มาแล้วกลัวไม่รู้จะ อยู่ยังไงไง